สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ก็ออกเดินทางไปลุยนาคือเก่า ปันจุว่าบึงจะนาลูกอีตัว
ข้าว โอ้ แดดวันนี้สุดยอดเลยทุกท่าน <coughs> แดดแรงสุดๆ แดดแรงแบบนี้ โอ้ งานปูนสบายเลยพี่น้องเอ้ย แห้งไว ไม่ต้องรอนาน
ไปดูปลาหรอก
เมื่อเช้ามันไม่มีใครลงปลา น่าจะมีปลาโดดหรือเปล่า เช้าก็เห็นอยู่ แต่ว่าไม่เยอะ
เหรอ เมื่อเช้าจะลงข้างล่างเหรอ
ลงมาอยู่ เลยไม่ได้เอา
ตาไปก่อน เราจะเอาหมากสีดาได้ไหม จอดให้เราลงตรงนี้ เราจะเอาหมากสีดา เธอก็ไปดูก่อนเลย
มีหรือเปล่า
เธอก็ใส่คุพอนิด มีตรงนั้นไง ห้าหกหน่วยนู่น
นี่บ่
ไปเลย เอาหมากสีดาก่อนพี่น้อง นู่นไงหมากสีดา สามลูก ก็ไปดูปลาต่อ อร่อยนะ หมากสีดาธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยัง มีแต่ปุ๋ยขี้ควายไหลลงไป เอ้า ทำไมผัวค่อยมาเร็วจังเลย ตาไม่ได้เหรอ ฮะ
มีหรือเปล่า
ไม่มีเหรอตา นี่ไง3 ลูก
ไม่คือ มีนิดเดียวเท่าเมื่อเช้าก็เลยไม่เอา มันพอกระเทิน ก็เป็นตา บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมือนี้สุดยอดเลย ถ้าใครเกี่ยวข้าวนี่โอ้ยถ้าเกี่ยวมือนะ
เป็นลมนะตาเนาะ
แดดร้อนขนาดนี้โอ้ย
บ่สู้คอย
มือละ300ก็บ่อยากเอาพอแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปหาหน่อไม้ขายดีกว่า ไปหาขุดจิรอดีกว่าคอย ใส่
แดดแรงเหลือเกิน
นี่ข้าวนึกว่ามันตุ้ยมันไม่ตุ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อปูนนะท่านวันนี้ ไปก่อน พอปูนมันเหลืออยู่ประมาณ4 กระสอบนี่แหละมันน่าจะพอทำวันนี้อยู่ เดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้มันจะหมดไหม หรือว่ามันต้องซื้อเพิ่มไหม พิจารณามันต้องซื้อเพิ่มแหละ เพราะว่า4 กระสอบเราฉาบแค่2 ห้องเอง ด้านนอกยังไม่ได้ฉาบซักแอะเลยก็ฉาบแล้วแผงหนึ่ง ทางตรงนี้ก็แคบแคบพี่น้องเอ้ย
หลีกทางนี้ดิหลีกหลุมน่ะ
เนี่ยมันมีหลุมอยู่ตรงนี้นะมันชอบตกเนี่ย ไหนดูดิจะพ้นหรือเปล่าวันนี้ นะพ้นอยู่
ข้าว เต็มท้องทุ่งนา เหลืองอร่ามงามตา ข้าวเริ่มสุกแล้ว บางคนก็เกี่ยวเสร็จหมดแล้ว โอ้ ตาอ้วนปลาเยอะมากเลย
ปลาบ่
มันกำลังจะโดดลงอ่ะ
เพียบเลยใช่ไหม
เต็มเลย
น้ำมีปลา ในนามีข้าว
เราก็ตากปลาไว้เต็มเลย ปลาช่อน
แถวบ้านผมเนี่ยปลาเยอะ แต่ว่ากบไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกท่าน กบ
ไม่ค่อยมีเนาะตาเนาะ
กบไม่ค่อยมี เหมือน
มีแต่เขียด
มันจะสูญพันธุ์แล้วกบ แล้วแถวบ้านน้องโมจินี่กบเยอะ
กบเยอะ เราเห็นชาวบ้านเอามาขายทุกวัน
กบหลายบ้านนั้น แถวบ้านผมกบน้อย
อุ้ย เหยียบขี้หมา
หมาก็รีบอยู่ เกือบเหยียบขี้หมานะท่านเอ้ย ขี้หมาก้อนเบ้อเร่อเลย ดูซ้ายขวาไม่มีรถก็จบ เปิดไฟเลี้ยวแล้ว
สวัสดีค่ะ